สวครับคุณชมสวัสดี f อทุกท่านนะครับวันนี้อดไรมาที่ตำนักปู่คำแสนนะครับวันนี้ก็ได้เอาเครื่องเือมาถอยปู่แล้วก็ปัจจัยพิดาพิดาพิดาวงเล็บสีนะครับมาจากปัจจัยมาด้วยนะครับจำนวนหนึ่งพันบาทนะครับแล้วก็มาเพื่อติดตามนะครับตัวเลขนะตัวเลขน่าจะได้แล้วนะครับคุณชมนะครับเดี๋ยวถ้ามีตัวเลขอื่นนะครับเอสจะ บอกเอฟซีอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีตัวเลขเปลี่ยนแปลงอะไรไหมนะครับนะก็มาตามตัวเลขนะครับสำหรับปูคําแสนวันนี้นะครับก็มาเอาของที่เอฟซีฝากสั่งมานะครับก็นะครับก็มาตามให้นะครับนะที่สั่งปูองค์เจ้ากาดําเนาะแล้วก็ทูปนะครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าจะมีหรือเปล่านะครับอ่ะโหแล้วจะเริ่มกดแชร์กันแล้วกันกำลังใจกันด้วยนะครับคุณชมนะครับวันนี้ปู่ไม่อนุญาตให้ เข้ามานะครับในช่วงนี้นะครับเห็นปิดป้ายตาเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของสายบุญของกุมทรัพยากรก็จะมาได้ในทีมงานเราก็จะมาได้นะครับแต่ว่ามาต่างเลนนะครับไม่อนญาติเพราะช่วงนี้โคดระบาดมากเลยครับคุณผู้ชมนะครับโดยเฉพาะในช่องจมก็ปิดแล้วนะครับหลายที่นะครับที่ปิดหมู่บ้านกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะลำบากมาช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับก็รักษาตัวเองนะครับก็ในแถวนี้นะครับโรคกำลังระบาดเนาะดูเลย ตัวเองแล้วก็ดูแลครอบครัวให้ดีที่สุดนะครับตัวนี้ก็มากะหนักน้อยสวัสดีครับอ่ะหนักน้อยนะครับติดตามกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้เรามาสองตัวนะครับฝากเนื้อฝากนี่ฝากช่องอย่างเดียวครับอย่าฝากเนื้อฝากตัวฝากช่องด้วยครับฝากเนื้อฝากตัวนี่ไม่ไหวนะเนี่ยครับจบกันละครูตามนี่เยอะมากเลยครับน้่งก็ลังเยอะ อ้ไม่ใช่ปลาเยอะบอ่ปลาเยอะ,ยอะไม่ใช่เอาไปหมดเลยเม่ตอนฝนตกน้ำท่วมเลยพอสมควระนะเนาะตรงนี้ก็จะมีสระเนาะปลูกต้นไม้ร่มรื่นดีนะครับอันนี้ก็ใส่อะไรเนี่ยสบหลักปลาโอ้หักปลาข <_ an> <_ an> <_ an> ับมาตามดูเลขทะเบียนรถปรู่คำแสงด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับนะ มีคนฝันนะครับมีคนฝันคุณพี่เขาฝันฝันถึงรถปูคําแสนจะไปดูรถปูคำแสนทะเบียนรถอะไรนี่สามหกไปทุกลเลยคุณพี่พี่นางพี่นางที่ปูคําแสนเคยไปสร้างกระท่อมให้แล้วมฝ็ฝันฝันเล่นว่าปูคําแสนขับรถคันนี้ไปนะครับขับรถคันนี้ไปแล้วก็ไม่รู้ใครเป็นคนขับแต่ว่าปูคําแสนนั่งอยู่คนเดียว พอนั่งอยู่คนเดียวก็นั่งบนรถแล้วก็ไม่ลงไม่พูดไม่จ่าไม่ลงแต่รู้ว่าปูคำแสนอยู่คนเดียวนะครับอยู่คนเดียวโดูดนะครับเกมาดูทะเบียนรถคือเนี่ยดูแบบชัดๆเนี่ยครับคุณผู้ชมสามหกแปดหกนะครับสามหกแปดหกนี่ทะเบียนรถปูคำแสนสามหกแปดหก นะครับฝันนี้รถคันนี้นะครับเอ็ดก็มาตามให้ในะเรื่องเอฟซีที่อยากให้ตามนะครับเอ็ดได้มาตามให้แล้วครับคุณผู้ชมเนาะสามหกแปดหกนะครับนะถ้ามองจากนี้ไปนะครับก็จะเดินวิหารวิหารสวยมากองค์ปู่เจ้ากระดำนะครับนะสวยมากนะครับคุณผู้ชมนีกำลังทำอยู่เนาะนะครับอยู่กับน้ำเลยเนาะ ในส่วนตัวเลขก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับในส่วนตัวเลขนะครับเอ็ดก็ตามให้แค่ทะเบียนรถเนาะครับในส่วนตัวเลขก็เดี๋ยวเอ็ดจะมาตามดูที่หนึ่งนะครับตัวเลขมีการเปลี่ยนแปลงไหมนะครับที่จริงก็ไม่น่าเปลี่ยนแปลงนะครับทุกงวดปู่จะเขียนไว้แบบนี้นะครับครับคุณชมนะครับเรามาอันนี้คือสถานที่ปู่บิหารพระแก้วมรกตบ้างนี่ครับคุณชมนะครับก็ไปหาปู่คำเสนะครับเนี่ย อาหางนอยครับผมนะครับเราเอาปัจจัยไปถลายปูด้วยแล้วก็ไปสนธนากับปูด้วยนะครับเล็กๆน้อยๆคุณผูชมนะครับอู้อันนี้เข้าด้านหลังอู้เข้าวสวยจังเลยบรรยากาศเริ่มหนาวแลน,น,นี่จะหน้าหนาวหรือจะฝนตกครับตัวนี้ก็ใกล้จะเสร็จช่างกำลังทำงานอยู่นะครับ ปู่อยู่ไหมปู่อยู่ปู่ทางกำลังทำงานอยู่เอามาบ่อยๆถึงจะได้บุญบ่อยๆสวัสดีครับปู่สวัสดีครับสวัสดีตรงนี้ด้วยสวัสดีค่ะใหม่แล้วใหม่แล้วขยันมาจังเลยแอดแอดต้องขยันไปนี่แหละเก่งหรือมาถวายปู่ ก่อนจะมาถึงปูก็หมดไปสองขวดหล่นตามทางครับสวัสดีครับปูครับผมโอ้ช่วงนี้เห็นช่างเขาทำอะไรปูนี่เยอะเลยทำกระท่อมทำกระท่อมกระท่อมกระเซ็นไฟปูกระถึงเวลาที่ต้องการปฏิบัติมือละงานหนาวดีและอ๋อทำกระท่อมกระเซ็นไฟอืนหนาวอยู่บนนี้หนาวนะปูเนาะ ก็จะเงิจึงใจเป็น,น,นประจานก็คือทำกระท่อมยาคาออทํากระท่อมยาคาทํากระท่อมเหมือนปูที่ไปทํากระท่อมที่ขับที่เขาเาที่ทถ้อก็ม,มีคนกับฟันทั้งปูนะเจ้าของกระท่อมฟันถึงปูไปขี่รถไปไม่ลมลงเลยออื อยู่ไม่ได้เลยนั่สรด,ดไฟไอยูไหมนั่งและวปูไม่นั่งยิ้มว่าไม่ยอมลงจากรถก็ให้โชคให้หลับเสด็ไงแล้วก็ไฟไหมตะเกีงยงด้วยแล้วก็เจอเลข <c oughs> อยู่เหมือนกันเลย, <c oughs> <70 5 S 1> <c oughs> ยเจ็ดศูนย์ห้าเดแหละโอ้ผมว่าทําไมบังเ,เอิญแท้วันนั้นไปแกก็เล่าความฝันแกว่าตั้งแต่ปูไปทํากระท่อมให้ก็ปฏิบัติมาตลอดอืม บ่ก็ได้บารมีจากที่ปูไปทําให้ด้วยบารมีกา่มีตะกัดในกระด้ดูข้างล่างปูไม่เคยได้ไปที่น่นดีบบ่ยังยังเดี๋ยวก็จะไปแล้วเนี่ยโอเลยถ้าคนมาเยอะปูก็จะหนีละปูจะหนีบอกว่าจะมาอย่ามาปูก็อืห้ามยากแล้วปู ไม่มีแล้วมั้งหมดแค่นั้นแหละมัง้งอันนี้ให้ออให้เดี๋ยวให้จาทิพย์พันเอาไปถ่ายกันจ้าโอ้ถ่ายเอทกสารเอาก็ออได้เนาะถ่ายกันจ้าจูกยี่สิก็ถูกสิครับปวงสรวงทำพิธีก็เสร็จแล้วหลวงปู่เราตอนนี้แล้วอือ เสร็จแล้วลูกเสร็จลูกหาก็อยากมาเยอะแต่ปูบอกว่ารอง่อนใจเย็นๆลูกไม่อยากมาแต่ว่าก็ต้องเซฟปูด้วยเซฟเขาด้วยมันจะเป็นเดี๋ยวเข้าออกเยอะๆเยอะๆ,ๆเดี๋ยวจะบอกว่าเราเป็นแหล,งล่งแพร่เชื่อยากอีกอยากปูมาใช่บางคนเขาว่ามาแล้วก็ต่างจังหวัดมาเขาว่าโปรดแล้วก็ตามเดินทางมาไม่รู้ไปนอนตรงไหนอะไรยังไงเราปูน่ะ<อ> ไม่ใครไม่อยากใครมาเออก็รอเวลาที่สมควรรอเวลาที่รอเนะฝากเอฟซีทุกท่านนะครับที่อยากมาหาปู่ตอนนี้ปู่ยังไม่มาแต่เมื่อกี้นี่ก็เขียนป้าอยู่ที่จริงถ้าไม่สนิทเป็นลูกศิษย์ปู่จริงๆก็ไม่กล้าเข้าเหมือนกันนักเขียนไปชัดเจนแล้วนะครับหน้าหน้าทางเข้าทางเข้าเขียนไว้เลยห้ามเข้าห้ามเข้าเดี๋ยว้ปู่ทประตูรีโมทนะปู่ต้องทําประตูรีโมทไว้เนะ พ่าปกติเอาไม้กั้นแหละวันนี้รถช่างเขาออกด้วยไงก็ไม่ได้เอากั้นไว้ปกติก็จะกั้นไว้แต่การทิดพันก็ต้องเดินมาอก็ต้องต้องเดินมาครับมีเบอร์โทรศัทสอบถามที่ใต้แล้วมาถึงก็ครับครับก็มีคุณดาสีคุณดาหรือมุงเล็บสี ค oh <my> <up. S 2> ุณดาสีรวมอนุโมทนาบุญหนึ่งร้อยเอ้ยหนึ่งพันบาทสร้างกระท่อมปูนเดอร์ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีโชคมีลามีเงินมีทองได้บาี่มาคิดจิ่งใดปรารถนาจิ่งใดก็ให้สาเร็จทุกประการเลยเกลยาอาำสสบายอายุยืนเวงทวสีเมียนบานทวสีเมียนเกิดสมรักดุจจรสนาเกลอาสาธุสาธุแล้วก็ FC ที่จะให้ทิพันธ์ส่งไปให้นะครับก็มีรายชื่อแล้วละ่ะเดี๋ยวจะส่งไปให้เด้อนะครับเนี่ยบางคนก็บอกว่ารับมากับมือปูหรือเปล่าว <g ül> ันนันปูติดงานเยอะนะครับปูไม่สามารถที่จะมาส่วนให้นอกจากปูส่วนให้แล้วนะครับปูสวดปลุกเสกหลายรอบแล้วอเ,อเ,เออไม่ใช่รอบเดียวหลายรอบปลุกเสกแล้วปลุกเสกอีกแล้วก็บารมีองคูจ้ากะดำประทานพรให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ได้บูชาองคู សាធុណមោតស្សភគវតអរហតោសម្មាសម្ពុតស្សណមោតស្សភគវតអរហតោសម្មាសម្ពុតស្សណមោតស្សភគវតអរហតោសម្មាសម្ពុតស្សអំឧបុមហាគុមគុមចងមតញាវិធនាចំពួងជោទោសឫកាជោទោដលអូមជីត tang ជួយខ្មោចចងចិត្តចងទាំងតតែរោគាណេនាណេមានមកវិញយើងហៅទេណងទេនេះគឺមអុធុឧបីឧបោឧបសងឧបសតិចតកំងត្របណេខ្លាំងអញ្ជើញព្រੂយជួយហៅ អ ôi អ្នកដតៃជោចិត្តអង្គសូមខ្ញុំបង្ហងអំតិស្វហាហាយៈងំងំងំមហាល្អអើព្រੂព្រៃល្អអង្គទាំងល្មឿនទូចព្រੂព្រៃល្អអង្គទាំងល្មឿនធំជុំក្នុងសាលាព្រੂព្រៃអញមើវិហេអញហើយកោបបិទឥឡោបិទវងព្រះជិតអញមើសមមាញ់ហើយលោបិទអីគឺអោបបិទខែពីអិនរាកសម័យអញគឹកជីតអំតិស្វហាហាយៈអំគឹកជីតស្ងោអំគូចៅភະຍាငិនអំគូអូនភະຍាធនជិញគ្រួយទួយបែត្នេះចលកវួយស្មោនឹងយ៉ោនឹងក ខ្ែ f i l t r a t ງ៎៧�장 Principal Michael ց ៙ះេ្ែមក្ក្ក់ទៅំកៅក្ទៅ សិរីអរ <tod ាជមโนមយោចន្ទោបណរសោសមោណមោចតិសសយាតវសពវេចនាភោហុចនាករភនេអង្គយគសម្មីរីប្រោតអាត្មេសង្ហារាឫដរុខៃអិនត្រងចតអង្គពុអឌូឌូកែវមានធនមយុពុធនដូចទេឆបារមីអង្គព្រះចៅកាដំព្រះសង្ឃរូបគូចានិកគិតជិងដៃជុងសមប្រាធនាណកាលវណ្ណេអូមប្រតិ្ធមេពុទ្ធបန္ដានធម្មបန္ដានសង្ខបန္ដានព្រហ្មាបန္ដានទេវៈបန္ដានអិន្ទរបန္ដាន ฤกษีบรรดาลปู่เจ้ากาดำบรรดาลบรรดาโชบรรดาลาบรรดาเงินบรรดาทองไอเป็นเศรษฐีร <hatten> ้อยล้านพันล้านน่ะจังงังโอมพระสิษยิเมรอ่าสำเร็จสำเร็จร่ำร่ำรวยรวยเบิกโชเบิกเรียบไอคุณไอเจ้าเด้อเราเด้ออืมอ่ะกบานโชบานเรียบไอกิดว่าสิบเงินบานครับช่วงนี้ปู่ก็กําลังทํากระท่อมนะปู่นะปู่กำลังทํากระท่อมกำลังสร้างกระท่อมครับวิหารก็ ซื้อลายมาแล้วบเหลือสั่งเพิ่มเพราะว่าตอนนี้เอาเอาลายมาเทียบก่อนว่าเราจะใช้ตีลายกี่อันอช่อางก,ก,กาลังเร่งรปูนเนาะช่างกําลังริงอมอันนี้ช่างกอีกทีมหนึ่งอันนี้ช่างกีกทีมหนึ่งหลายช่างเลยครับอนนี้ตัวเชลลี่ให้เสร็จให้เสร็จก่อนออกพรรจาถนนก็จะทําด้วยไม่ปูเนี่ยถนนก็จะสร้างเลยทําอ้เดี๋ยวให้รอก่อน และเรื่องตัวเลขก็ไม่ต้องถามปูแล้วนะตอนเดิมเดิมท้าปูแล้วพอแล้วปูตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วปูก็ว่างั้นนะมีกำลังซับแค่ไหนซื้อแค่นั้นไม่ต้นตอนนี้มาโรสตรี่เนี่ยหาไม่ได้แล้วมั้งในตอนนี้ลองมียังไม่ได้ซักใบเลยค่ะโอ้เนี่ยครับหาไม่ได้ตรงนั้นก็หมดตรงนั้นก็หมดทิดพันนี่เป็นคนถ่ายภาพไม่จะหาได้หรือเปล่ายังจะไม่ได้แต่เขามานั่งร้องไห้ครับมัวแต่ถ่ายภาพโอ้อยนอน ก็ขอให้ลูกศิษลูกหาได้ทางวันที่หนึ่งทงวันใหญ่ๆทุกรังวันแหละมับมปราสนาอยากให้ได้อยากให้มีอยากให้รวยทุกๆคนนั่นแหละครับอ่ะสาธุสาธุาธาธน,น,งงนะครับปู่ก็เหนื่อยนะครับปู่อาจจะเหนืงง่อยเพราะว่าตั้งแต่เช้ายังไม่ได้หยุดได้ยอน <c oughs> <c oughs> ที่ผ่านมาก็ว่าจะได้ลงจากจะม,มีเอฟลูกศิษย์ลูกลหาโอยอยู่ทางโนองอออ้นอีกลอยอยู่หางลออยูกก่างแก,ก้วอ<ำ>ีก ตอนนี้มีอะไรเลขก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวเอ็ดจะส่งให้ดูอีกรอบนึงนะครับก็ถามปูเยอะก็เดี๋ยวปูจะให้เลขอื่นจะวิทย์จะให้เลขอื่นอีกอหวอีกงวดนี้น้องนีก็ได้เต็มเต็มอีกค่ะได้ใช่ไหมใช่ค่ะโอ้โหได้เต็มเต็มใช่โอ้ทำกำลังทำกระท่อมอยู่เนาะนะฮะเสาขี่ต้นแล้วปู แปดต้นโอ้รับหนึ่งสี่แปดเป็นยาคาทำเป็นยาคาบอกอ๋อใหญ่ด้เนี่ยปู่ไม่ใช่ธรรมดาสูงไหมปู่แค่อยู่กับพื้นไม่บ่เสาสูงเสาใหญ่อยู่เดี๋ยวเป็นชั้นชั้นเดียวชั้นเดียวเกพื้นชั้นเดียวปู่าากำลังจะทำกระทอมอยู่ปู่จะลงมาข้างล่างเ่นหนาหนาว ยังอยู่นะคอาไปส่งมีรลบยังอยู่นครับจมนะครับยังอยู่นะยังอยู่เลขปูยังอยู่ไม่ไปไหนนะครับเลขย,ยังไม่ออกนะครับอันนี้เลขปูยังไม่ออกนะครับยังไม่ลบออกยังอยู่เหมือนเดิม โอ้ยเลขสวยเนาะโชคไม่เนี่ยงวดก้อนได้เท่าไหร่ฮะเหรียดได้รน่ยเดียวค่าค่าแรงวันละเท่าไหร่ค่าแรงวันละสี่ร้อยจะเท่ากับรน่ยเดียวนึ่งค่าแรงเยอะหลายวันเนาะอันนี้จานหรือยางเลขเนี่ยใช้อันหมดเลยป้วยนี่ประทัดโดยอะโคลูเลยเนาะ เหมือนกันหมดเะยแปดสองแปดกับห้าเจ็ดตัวเดียวกันแล้วนะห้าเจ็ดหรือเจ็ดห้าศูนย์นี่ยเอาเลขประทัดน,นะครับชมอ่ะเป็นแนวทางครับคุณผู้ชมเป็นแนวทางเ้ยดูแบบชัดชัด ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมอยอะมากนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเห็เฮงรวยๆครับผม